ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากทำเกษตรผสมผสานเนาะ เราจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ช่วงนี้นะคะก็กำลังเริ่มทำนะ ก็จะมีบ่อกบบ่อปลานะคะ เลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกพืชผักต่างๆนะ เราจะมารีวิวให้ดูนะคะ นี่ตอนอันนี้เป็นกบนะคะ เลี้ยงได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนาะ ตัวใหญ่แล้วนะคะ เริ่มที่จะขายได้แล้วนะ ใครอยากลองก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ทำง่ายๆเลย บ่อกบที่บ้านนะ อยู่ข้างๆบ้านนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูบ่อปลากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ อันนี้บ่อปลานะ บ่อปลานะคะ ขุดใช้พื้นที่ที่ประหยัดหน่อยนะคะ ขุดเองเลี้ยงเองนะคะ เอาไว้ทำอาหารนะ ปลาเราเพิ่งเริ่มปล่อยนะคะ ก็จะยังตัวไม่ใหญ่เนาะ อันนี้เป็นเหมือนคลองไส้ไก่นะคะ ทุกคนลองทำตามกันดูนะคะ มัน มันดีนะคะ นี่ อันนี้ก็จะปล่อยปลาหลายอย่างเลย เดี๋ยวถ้าโตแล้วจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหน สำหรับใครที่อยากจะทำเกษตรนะคะ ผสมผสานนะ ทำได้เลยนะคะ ไม่ยาก อันนี้ก็จะมีปลาดุกปลาหมอนะคะ ปลานิลแล้วก็ปลาอีกอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วเนาะ อันนี้เราเพิ่งเอามาปล่อยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพวกจอกพวกแหนมาปล่อยนะคะ เพื่อให้เป็นร่มกับปลาเนาะ ไป นี่อันนี้ไก่นะคะ เราก็เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถเลี้ยงไว้กินแล้วก็ไว้ขายได้เลยนะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะนาวกันนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านก็จะปลูกกล้วยปลูกมะนาวนะ มะนาวดกมากเลย แล้วก็จะมีสวนผลไม้อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะมีพวกลำไยนะคะ เนี่ยจะมีพวกลำไยมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีมะยงชิดนะ ใครอยากลองก็ทำตามได้เลยนะคะ